พระพิมพ์นางสมาธิใหญ่ เนื้อดิน หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม พระพิมพ์นางสมาธิใหญ่ เป็นพิมพ์หนึ่งที่มีความงดงาม ด้วยพุทธศิลปะอย่างยิ่ง พุทธลักษณะค่อนข้างล่ำ อ้วน ประทับนั่งขัดสมาธิเพชร พระพิมพ์นางสมาธิใหญ่นี้ ปรากฏในการพบกุปี 2516 เช่นเดียวกัน นับว่าเป็นพิมพ์ที่มีน้อยที่สุด เพราะมีพระประมาณ 400 องค์เท่านั้น สำหรับพระพิมพ์นี้ที่หลวงปู่บุญแจกไป โดยไม่ได้ลงกุก็เคยพบเห็นมาเหมือนกัน แต่ไม่มากนัก ขนาดส่วนสูงประมาณ 3 เซนติเมตร ส่วนกว้างที่ฐานล่างสุดประมาณ 1.8 เซนติเมตร ส่วนหนาประมาณ 0.8 เซนติเมตร แต่ก็มีบางองค์ซึ่งหนามากถึง 1.2 เซนติเมตร ด้านหลังโค้งมนแบบหลังเบี้ย มีจานอักขระขนาดพระยังไม่แห้ง คือเป็นเส้นจมลึกลงในเนื้อเป็นส่วนมาก ส่วนองค์ที่ไม่ได้ลงจานก็มีเหมือนกัน อักขระที่ลงจานส่วนมากเป็นมะอะอุ และที่เป็นเถาะมหาพรหมก็มี ลงด้วยนะอะระหัง ก็มีเป็นส่วนน้อย สำหรับพระพิมพ์นี้ เล่ากันว่ามีประสบการณ์ทางด้านเมตตามหาลาภเป็นเยี่ยมจริงๆ และมีประสบการณ์มากมาย สำหรับใครที่มีพระรุ่นนี้ต่างหวงแหนเป็นอย่างมาก